จิตแจ่มใสมาจากความคิดที่แจ่มใส เมื่อความคิดของเราแจ่มใสจะทำให้จิตใจของเราแจ่มใส และเมื่อจิตใจของเราแจ่มใสก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ฉันทดสอบเรื่องนี้และพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตนเอง พบว่าให้ผลดีกับชีวิตมากๆ เมื่อก่อนนี้ความคิดของฉันไม่ค่อยแจ่มใส ความคิดของฉันเป็นไปในเชิงลบ เป็นไปในเชิงโทษตนเอง โทษคนอื่น โทษชีวิต โทษสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย และนั่นเป็นสาเหตุทำให้ฉันเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อฉันได้มาเรียนรู้ฝึกฝนการสร้างความคิดที่แจ่มใสให้กับตนเอง ทำให้ฉันสามารถร่วมมือกับสุขภาพของตนเอง เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายนั้นดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นกว่าฉันคนเดิม และเรื่องนี้เราทุกๆ คนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เพราะว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของความเจ็บป่วยในร่างกายของเรานั้น เกิดมาจากจิตใจของเราที่เต็มไปด้วยความเครียด ความกลัว ความกังวล ความหวาดระแวง ความรู้สึกเศร้า ความทุกข์ ความเสียใจ การโทษตนเอง การโทษคนอื่น การที่เรารู้สึกผิด ความอิจฉาริษยา ความโกรธ ความเคียดแค้น ความไม่พอใจ ความขุ่นมัวต่างๆ เหล่านี้ที่ทำให้จิตใจของเราไม่แจ่มใส ซึ่งเกิดมาจากความคิดของเราที่ไม่แจ่มใส ถ้าเราทุกๆ คนสามารถฝึกความคิดของเรานั้นให้แจ่มใส ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปและสุขภาพของเราจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากมาย